อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่ inu-manga.com อีวานมาหาฉันที่บ้านทันทีที่ได้ยินข่าว เขาดูแลฉันด้วยความห่วงใยแล้วก็กลับไปตอนเกือบเช้า องค์ชายคายคงต้องไปหาเขาเพื่อขอบคุณแล้วละสิ แต่ว่า มันมีบางอย่างที่น่าสงสัย ทั้งจังหวะที่เขาปรากฏตัว รวมถึงกลุ่มโจรที่จู่โจมฉันยังไม่มีปี่มีขลุ่ยด้วย ทุกอย่างพอดีกันราวกับวางแผนไว้ เฮ้ย ทั้งที่ฉันคิดว่ามันจบแล้วแท้ๆแต่ยังหรอกเหรอเนี่ย ฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าโลวิน่าน่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่อยากจะฆ่าฉันขนาดนั้นก็มีแค่โลวิน่าเท่านั้นนั่นแหละ ถึงจะอยากรู้ว่าทำไมวันนั้นทั้งสองคนถึงอยู่ด้วยกัน แต่ดูจากที่วันนี้เขามาช่วยฉัน ก็คงจะเป็นต้องลองฟังคำพูดของเขาดูก่อน สีหน้าของเขาดูเป็นห่วงฉันจริงๆ แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของเขาก็ได้ แต่อย่าเพิ่งวู่วามไปเลย ลองสืบสวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นให้ละเอียดกว่านี้ก่อนก็จะดีกว่า อีกคุณหนู พระชายาส่งจดหมายกับรถม้ามาแล้วนะคะ เฮ้ย วันนี้ฉันนอนหลับไม่สบายเลยอะ เซเลีย อ่านจดหมายของฉันแล้วสินะคะ ธุรกิจอันสุดยอด วิโอลา เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอไม่รู้หรอกว่าฉันตกใจแค่ไหนตอนที่ได้ยินข่าวนะ <laughs> ฉันไม่เป็นอะไร ก็อย่างที่เห็นละค่ะ ว่าฉันสบายดี ฉันน่ะเป็นห่วงมากจริงๆนะ เฮ้ย โล่งอกไปที ว่าแต่ เธอขายไม่ได้ไปลาดตระเวน ก็อาจจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นกับเธอจริงๆก็ได้ ช่วงนี้น่ะ กลุ่มโจรแข็งข้อมาก ทางราชวงศ์ก็เลยจัดให้มีทหารลาดตระเวนน่ะ แล้วคลายก็เสนอตัวช่วยพอดี เป็นเรื่องจริงสินะ ฉันคงสงสัยเขาไม่เข้าเรื่องเองอย่างนั้นหรอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังรู้สึกคาใจอยู่ดี ที่สำคัญกว่านั้น เรื่องที่เธอเขียนมาในจดหมายคืออะไรหรอ <laughs> ฉันคิดว่าจะจัดเตรียมทุนการศึกษาของอะคาเดมี่แล้วก็นึกธุรกิจดีๆออกนะคะ ธุรกิจหรอ อืมใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้ามีที่ดินที่ไม่ใช้ ฉันก็ว่าจะซื้อมันนะ อืม ก็ไม่เลวนะ ดูมีความเป็นธุรกิจพอสมควรเลย อาจจะได้ประโยชน์จากทางด้านสถานที่ท่องเที่ยวด้วย ถ้างั้น เงื่อนไขแบบนี้สถานที่ก็ต้องเป็น ที่ผืนนี้ก็น่าจะช่วยได้นะ ที่นี้นะหรอคะ ดูใช้ได้เลยฮะ ถึงทำเลจะดี แต่ที่ดินก็ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยเพาะปลูกไม่ได้ จึงน่าปวดหัวมากเลยล่ะ แต่ที่ดินไม่ได้สำคัญสำหรับธุรกิจนี้นี่นะ ใช่เลยค่ะ ขอแค่มีสถานที่ก็พอ ถ้างั้นฉันจะขอซื้อที่ดินผืนนี้นะคะ <laughs> ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ แต่ฉันมีเงื่อนไขอื่นนะ ให้แบ่งรายได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ราชวงศ์ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ Academy ว่ายังไงล่ะ พวกเราจะได้จ่ายค่าแรงให้ด้วย ได้สิคะ มาทำสัญญากันเถอะค่ะ ฟรีทั้งที่ดิน ฟรีทั้งแรงงานเลยเหรอ เป็นเงื่อนไขที่ดีสุดๆไปเลยอะ <laughs> เซเลียที่แสนดีที่สุด จริงสิ การก่อสร้างของ Academy ล่าช้าน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ตอนที่ไปดูคราวก่อนก็ยังสร้างไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนี่ ฉันก็ได้ยินเรื่องนั้นมาเหมือนกัน แต่ฉันส่งคนไปละ อีกไม่นานก็น่าจะรู้แล้วล่ะ อย่ากังวลไปเลย ราชวงศ์กำลังจัดการให้อยู่นะ นี่เมื่อเซเลียพูดแบบนั้น ฉันก็เชื่อแล้วก็จะเฝ้ารอนะคะ <laughs> จริงสิวิโอลา คราวนี้ราชวงศ์จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวาดภาพนะ เธอต้องมาเข้าร่วมด้วยนะ ฉันส่งจดหมายเชิญไปให้แล้วนะ <laughs> น่าสนุกจัง ฉันจะไปแน่นอนค่ะ เยี่ยมเลย ถ้าราชวงศ์เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว อีกไม่นานก็คงจะได้รู้สาเหตุ อย่างช้าสุดก็น่าจะอีกสิบวันหรือเปล่านะ ถ้ารู้สาเหตุ ความรู้สึกค้างคาในใจนี้ก็อาจจะหายไปสักที เข้ามาเลย เจนนะ คุณหนู ดิฉันเตรียมชามาให้ เพราะคิดว่าคุณหนูน่าจะนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็มีจดหมายเชิญส่งมาด้วยนะคะ จดหมายเชิญเข้าร่วมการแข่งขันที่เอเชียนบอกหรือเปล่านะ จริงด้วยฮะ อยู่แต่บ้านก็น่าเบื่อ นานๆทีไปขยับไม้ขยับมือบ้างจะดีกว่า ไหนไหน ดูวันที่หน่อยสิ อื้อหือ อ่าวันมะรืนนี้ เดี๋ยวนะ มาบอกวันอย่างกระทันหันแบบนี้ได้ยังไงกัน เชลเลียก็คงประเมินฝีมือฉันไว้สูงเกินไปมากเลยละสิ เดี๋ยวนะ การวาดภาพ จะว่าไป พอพูดถึงการวาดภาพก็รู้สึกเหมือนฉันลืมอะไรที่สำคัญไปเลยอะ อ๋อ จริงสิ เออ เป็นเรื่องแล้วไง คะ มีเรื่องอะไรเหรอคะ ฉันลืมคาบสุดท้ายของอะคาเดมี่ไปซะสนิทเลย มีเรื่องอะไรที่ฉันสอนได้ไหมนะมันมีอะไรที่เหลืออยู่บ้างเนี่ย ฉันจะปล่อยให้คาบสุดท้ายของฉันผ่านไปอย่างสูญเปล่าไม่ได้ ฮะ นี่มัน ฟองสบู่ลอยมาจากที่ไหนกันนะ อะ ถ้าเป็นเจ้านี่ก็น่าจะสอนคาบสุดท้ายได้นะ วันนี้คือคาบสุดท้ายแล้วจริงๆสินะ คำว่าครั้งสุดท้ายนี้ได้ยินทีไรก็รู้สึกเศร้าแล้วก็เสียดายเลยฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ ไม่รู้สิคะ เหมือนจะเศร้าอยู่พอสมควรเลย พอคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว ก็รู้สึกขมขื่นขึ้นมา ครั้งสุดท้ายมันไม่ใช่จุดจบหรอกนะครับ <laughs> ฉันรู้ค่ะ ก็แค่เสียดายเท่านั้นเอง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ฉันจะเริ่มสอนเลยก็แล้วกัน ฉันคิดหนักมากว่าจะสอนอะไรดีเพื่อทิ้งความประทับใจไว้ให้กับสมเป็นคาบสุดท้าย วันนี้ทุกคนจะวาดภาพด้วยลวดเท่านั้นค่ะ อ่ะฮะ ใช้ลวดวาดภาพได้ด้วยเหรอครับ ได้สิคะ ลองดูนี่นะ ฟองตายจริง แปลกจังเลยอ่ะเนี่ยนั่นมันอะไรนะเหมือนจะเคยเห็นตอนที่พวกสาวใช้ไซซักผ้าเลย หัวข้อวันนี้ก็คือการวาดภาพฟองสบู่ค่ะ วัสดุก็คือลวดแล้วก็น้ำด่างที่ผสมกับน้ำมัน ให้ทุกคนวาดภาพให้สมบูรณ์ด้วยสีที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ ทำตามอิสระได้ทั้งหมดเลยเหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะ วิชาของฉันเคยมีกรอบกำหนดไว้ซะที่ไหนกันล่ะ ทุกคนกำลังตั้งใจทำกันใหญ่เลยฮะ <laughs> เวลาที่อีวานตั้งใจจะวาดอะไรสักอย่าง มันทำให้ฉันรู้สึกกังวลทุกทีเลยอะเพราะว่าเขาวาดภาพได้เหนือความคาดหมายยิ่งกว่าฉันซะอีก ฮะ ปิดไว้ วาดภาพอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> ทุกคนวาดกันเสร็จหรือยังคะ ค่ะ <laughs> ผมก็อยากวาดอีกสักแผ่นครับ จะวาดในหลายแผ่นก็ได้นะคะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว วาดให้หนำใจกันไปเลยค่ะ ถ้ายังรู้สึกเสียดาย จะกลับไปทำแล้วก็วาดเองที่บ้านก็ได้นะคะ <coughs> ถึงเวลาที่ต้องจบคาบเรียนแล้ว จิตใจยังแอบว้าวุ่นนิดหน่อยฮะ ตอนนี้น่ะ ฉันรู้สึกเสียดายมากเลยละค่ะ อันที่จริงมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข จนไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือคาบสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากจบวันนี้ ฉันว่าจะไม่สอนที่อะคาเดมี่แล้วล่ะค่ะ อ๋อ มีเรื่องอะไรงั้นเหรอคะ เปล่าค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ฉันหาคนที่น่าจะรับช่วงต่อจากฉันได้แล้วล่ะค่ะ จากนี้ไป คนพวกนั้นก็จะอยู่กับทุกคนแทนฉันนะคะ <laughs> คงไม่ได้จะเลิกวาดภาพใช่ไหมคะ ไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปฉันก็จะวาดภาพเหมือนเดิม ฉันจะถ่ายทอดความคิดของฉันออกมา ด้วยวิธีเฉพาะทางของฉันต่อไปเรื่อยๆ ฉันจะไม่ทิ้งความฝันของตัวเองค่ะ เพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่จะได้รับการจารึกให้เป็นจิตรกรยุคใหม่ในโลกแห่งนี้ ถ้าเราใช้นี้แตะไปที่ฟองสบู่ มันก็จะแตกแล้วก็หายไป แต่ฟองสบู่ที่ผสมสีแล้วแตกก็จะทิ้งร่องรอยไว้บนกระดาษ สีพวกนี้ก็คือความสามารถกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทุกๆคนนะคะ และมันก็อาจจะเป็นอย่างอื่นด้วย ฟองสบู่ที่ไปไกลแล้วเราไม่แตกเพราะไม่ได้ผสมอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง มันก็เหมือนกับตัวเราที่ไม่ได้พยายามหรือลองทำอะไรเลยไม่ใช่หรอคะ แต่ถ้าลองพยายามดิ้นรนดู มันก็จะต่างจากตอนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะมันจะทิ้งร่องรอยไว้บนกระดาษแล้วอยู่ได้นานขึ้นอีกหน่อยนะคะ โอ้ เรื่องที่เสียใจหรือเรื่องที่มีความสุขในชีวิตคนเราหลังจากที่ผ่านไปแล้วมันก็จะไม่รู้สึกอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องลองทำดูนะคะ ความทรงจำที่มีร่วมกับทุกคนมันจะคงอยู่ในมุมมุมหนึ่งของจิตใจฉัน เหมือนกับฟองสบู่ที่ทุกคนวาดภาพในวันนี้นะคะ <laughs> ทั้งที่ฉันว่าจะไม่ร้องไห้แท้ๆ ขอโทษด้วยนะคะ โลกนี้นะไม่มีอะไรแน่นอน ฉันหวังว่าทุกคนจะสร้างชีวิตที่ตัวเองต้องการได้นะคะ ฉันอยากจะให้ทุกคนอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะคะ ถ้างั้นฉันขอจบคาบเรียนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณทำดีมากแล้วล่ะครับ ฉันเสียดายมากเลยล่ะค่ะฉันรู้สึกค้างคาเหมือนกับว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกหน่อยอะ แค่นั้นก็ถือว่าคุณพยายามมากแล้วล่ะครับคุณทำเต็มที่ทุกคาบเลยไม่ใช่หรอครับ นั้นมันก็ใช่ค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นถึงแม้ว่าคุณจะวาดภาพไม่ได้แต่คุณก็ปิดบังมันไว้แล้วก็แบ่งปันความหวังกับความสุขให้ทุกคนนี่ครับ ฮะ จู่ๆก็พูดแบบนั้นในบรรยากาศแบบนี้วิโอลาคุณวาดภาพไม่ได้หรอกหรอครับ มันจิกต้องหัวใจ ไม่สิเดี๋ยวก่อนค่ะคุณว่ายังไงนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็วาดภาพเก่งกว่าท่านดยุกนะ เฮ้ย พอได้ยินคำพูดแบบนั้นจากคนที่วาดภาพไม่ได้ก็รู้สึกไม่ยุติธรรมเลยฮะ <laughs> นั่นสินะ นี่คือความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณครับ ผมไม่คิดที่จะปิดบังความสามารถแต่แค่อยากจะเอาชนะใจคุณ ภาพที่ฉันสอนวันนี้หรอคะ หรือว่า เขาวาดภาพนี้ด้วยฟองสบู่ได้ยังไงกันน่ะ <laughs> พอดีผมคิดว่าถ้าเรามีอะไรที่เหมือนกันก็น่าจะดีนะครับ นี่ ทั้งเปล่งประกายแล้วก็มีพรสวรรค์ พระเจ้าช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย แม้แต่การวาดภาพ ที่เขาเสแสร้งว่าไม่รู้อะไรเลยแถมยังวาดภาพแปลกๆทั้งหมด ก็เป็นการกระทำที่วางแผนไว้แล้วอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ว่าท่านดยุกเป็นคนที่อันตรายที่สุดที่นี่หรอกหรอ เข้ามาเลยเจนนา คุณหนู วันนี้ไปที่พระราชวังไหมคะ หืม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีงานเลี้ยงหรอกนะ ไม่มีการจัดพิธีอะไรด้วย เข้าใจสิ่งที่ฉันจะสื่อใช่ไหม แน่นอนค่ะ ดิฉันเข้าใจดี ตัวเอกของวันนี้ก็คือคุณหนู เอ๋ เดี๋ยวนะ ดูเธอจะไม่เข้าใจเลยสักนิดนี่นะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะให้ฉันสวมของหรูหราแบบนี้ไปนะ อ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอคะ ถ้างั้นเปลี่ยนเป็นอันนี้ละกันค่ะ ไม่สิ อันนี้ดีไหมคะ <laughs> เจนนะไม่เอาของพวกนี้มาจากไหนเนี่ย มีแต่ของที่ฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะ จะจะท่านเขาซื้อมาให้นะคะ ท่านพ่อน่ะหรอ ทำไมล่ะ เฮ้ยแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ใส่มันหรอกนะ มันเยอะเกินไป ฉันแค่จะไปวาดภาพเอง อันนี้ก็น่าจะดีกว่านะ อ่ะ ดิฉันอุตส่าห์จะแต่งให้ดูหรูหรา จะไม่เป็นอะไรหรอคะ อืมอันนี้แหละใช่เลย เครื่องประดับที่มาจากคอมาถึงหลัง พร้อมกับเดรสสีดำที่ดูเซ็กซี่ ว้าว คุณหนู ปกติก็ดูแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่นี่สุดยอดไปเลยค่ะ <laughs> เจนนะเดิมทีฉันก็ชอบ character แรงๆอยู่แล้วแหละ ทีนี้ค่อยเหมือนกับนางร้ายหน่อย <laughs> ค่ะ ไม่มีอะไรหรอก อีวาน ไปกันเถอะค่ะ อ๋อ <laughs> ครับวิโอลา เอ่อ วันนี้เป็นวันอะไรหรือเปล่าครับ เปล่านี่คะทำไมล่ะ มันไม่ค่อยสวยหรอ คุณดูเหมือน นักรบที่กำลังจะออกไปทำสงครามเลยนะครับ นักรบเหรอคะ ฉันชอบคำนั้นฮะ ถ้างั้นผมจะรอนะครับ ไว้เจอกันหลังจากที่งานเสร็จแล้ว พอผู้หญิงน่ากลัว โอ้โห มีคนมาเข้าร่วมงานเยอะเลยนี่ เฮ้อ หุยเอาล่ะ ชุดนั้นมันอะไรกันน่ะทรงพลังสุดๆ <laughs> อืม สีหน้าเธอก็บอกว่าอย่างนั้นแหละ หืม นั่นมันโลวิน่านี่ ไม่นึกเลยว่าใหญ่นั่นจะได้รับคำเชิญมาด้วยนะ ถึงจะเป็นพระราชวังก็เถอะ แต่ใหญ่นั้นอยากจะมาที่ที่เซเลียอยู่ด้วยหรอ สีหน้าดูไม่ดีเลยสักนิดอะ แถมยังดูกระวนกระวาย ยังไงก็ไม่รู้ ถึงฉันจะรู้สึกสงสารนิดหน่อยแต่จะทำยังไงได้ล่ะ กรรมตามสนองทั้งนั้น ฉันควรจะไปทำเรื่องที่ควรจะทำดีกว่า จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ สีขาวก็คือกระดาษส่วนอันที่เห็นอยู่ข้างๆก็คือสีนะสินะ ทำยังไงดีล่ะ วันนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะวาดภาพเลยฮะ พอดีว่าฉันขอนั้นข้างๆแล้วก็น่าจะต้องใช้สีเยอะนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ฉันจะขอยืมหน่อยได้ไหมคะ หางตาถูกดึงขึ้นกับผมที่มาตึง อ๋อ สีนี้น่ะหรอคะ มามาไม่เป็นไรค่ะขอโทษทีนะคะฉันก็แค่ลองถามดูนะ <laughs> ฉันใช้ได้ตามสบายเลยล่ะค่ะวันนี้ฉันว่าจะไม่วาดก็คงจะไม่เป็นไรหรอก จะทางที่ดูน่ากลัวแต่ก็เป็นคนดีสินะ คือขอบคุณนะคะ อ๋อ ดูเหมือนจะวาดภาพทิวทัศน์สินะ ส่วนทางนั้นก็คงวาดภาพนิ่ง ทุกคนดูตั้งใจกันใหญ่เลย ถ้าขืนอยู่ต่อไปก็จะมีแต่รบกวนไปเปล่าๆสละสิทธิ์ไปเลยดีไหมนะ จู่ๆก็รู้สึกขนลุกอะ รู้สึกไม่ดีเลย <laughs> เออผมขอยืมสีด้วยได้ไหมครับ ฮะ เดี๋ยวนะไม่สนใจคนที่อยู่รอบๆแล้วก็เดินมาหาฉันเลยอย่างนั้นหรอ เอาสิคะใช้ตามสบายได้เลยค่ะฉันว่าจะสละสิทธิ์อยู่พอดีนะ ขอบคุณนะครับ เออ ถ้างั้น อ่ะฮะ สีที่น่าเสียดายนั้น แต่จะปล่อยให้เปื้อนแดดไม่ได้หรอก ทักษะหลบหลีกระดับปีศาจ ฮะถ้าไม่ใช่เพราะฉันตอบสนองไวก็คงจะเป็นอันตรายแน่ๆนี่คุณทำอะไรนะหนีอย่างนั้นหรอ ฮะไม่ยอมขอโทษด้วยอะไรกันเนี่ย ให้ตายสิ คนที่เพิ่งจะคุยกับฉันอย่างร่าเริงเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำใจดีๆไว้นะ อันตรายครับเฮ้ยเอาละ อย่าแตะเถอะนะ อีวาน ช่วยอยู่ในความสงบด้วยครับทางพระราชวังจะตรวจสอบเองห้ามทุกคนขยับ ผลจากการตรวจสอบพบว่าสีที่คนคนนี้สัมผัส ก็คือยาพิษครับ ยาพิษ ยาพิษอย่างนั้นเหรอ หมายความว่าอย่างไรกัน ในที่ที่ราชวงศ์เป็นเจ้าภาพนี่นะ เราต้องจับผู้ชายคนเมื่อกี้ให้ได้ เป้าหมายที่วางยาพิษของฉันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ ตามหาผู้ชายที่หนีไปสิคะ เขาจะต้องรู้เรื่องยาพิษแน่ๆ เพราะเขาพยายามจะสาดสีใส่ฉันนะคะ พวกเขากำลังปิดทางเข้า ทหารรักษาพระองค์นะหรอ อีวาน ดูเหมือนว่าเขาจะเล็งฉันนะคะ ไม่ใช่หรอกครับ ผู้หญิงคนนั้นยืมสีของฉันไป ยิ่งไปกว่านั้น ดูสีที่เลอะตัวกับหน้าของเธอสิคะ ไม่นึกเลยว่าจะเพ่งเล็งฉันที่นี่ด้วย คนที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ในสถานที่จัดการแข่งขันที่ราชวงศ์เป็นเจ้าภาพ ก็มีแค่คนเดียวเท่านั้น โลวิน่า <laughs> เป็นเธอจริงๆด้วยสินะ แต่นี่น่าจะไม่ใช่ฝีมือของโลวิน่าคนเดียว เธอไม่มีทางแตะต้องสิ่งที่ราชวงศ์เป็นคนเตรียมได้หรอก หรือว่าโลวิน่าครอบงำกองทหารรักษาพระองค์ของราชวงศ์ไปแล้ว ชนิดของมันก็คือยาพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตอย่างรุนแรง ถ้าสัมผัสโดนผิวหนังหรือว่าเข้าไปทางหลอดลม ก็จะทำให้ปอดแข็งตัวอย่างช้าๆจนหายใจไม่ออก ไม่นะ เซรา ทำไมเธอถึง เป็นเพราะฉันเอง ถ้าฉันไม่ให้เธอยืมสีแล้วแล้วก็ ไม่สิ ถ้าเธอไม่มานั่งข้างฉันตั้งแต่แรก ไม่ใช่ความผิดของคุณนะครับ เราจะหาตัวคนร้ายให้เจอให้ได้ อย่ากังวลไปเลย อ่ะ เรื่องข่าวนี้พวกเขาทำเกินไปมาก ฉันก็คงจะยอมต่อไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ฉันเห็นสีหน้าของเขา ถ้าเป็นฉันแล้วล่ะก็ต้องหาตัวคนร้ายได้แน่ อีวาน ขอให้ทางราชวงศ์เรียกชื่อผู้เข้าร่วมงานออกมาข้างหน้าทีละคนหน่อยสิคะ ฉันอยากจะลองหาผู้ชายคนนั้นดูนะคะ มีบางอย่างแปลกๆ ทั้งที่เรียกชื่อหมดแล้ว แต่ก็ยังหาไม่เจออย่างนั้นหรอ ต่อให้หนีไปก็น่าจะออกไปจากสถานที่จัดการแข่งขันไม่ได้นี่นา ทางงั้น เขาไม่ใช่ผู้ร่วมงานมาตั้งแต่แรกหรือเปล่านะ ฝ่าบาท ถ้าไม่เป็นการรบกวน หม่อมฉันขอตรวจสอบพวกทหารรักษาพระองค์ด้วยได้ไหมเพคะ ฉันอนุญาต วิโอลาคิดว่าคนร้ายก็คือหนึ่งในทหารรักษาพระองค์หรอครับ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ใครจะไปแตะต้องอุปกรณ์ที่ราชวงศ์เตรียมไว้ง่ายๆกันล่ะคะ ก็มีแค่คนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่สามารถจะช่วยเรื่องนี้ได้นะคะ ถ้างั้นที่นี่ก็มีแค่ทหารองครักษ์ ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ คนนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยฮะ ชักจะสับสนแล้วสิ ฮะ ฉันว่าฉันเห็นนะ เขาหายไปไหนกันแน่เนี่ย วิโอลา คนนี้หรือเปล่าครับ ฮะ จะใช่ค่ะ คนนี้ล่ะค่ะ ไม่ใช่นะครับ หลักฐานไม่มีสักหน่อย เดี๋ยวสิ ก็คุณมาขอยืมสีจากฉัน แล้วก็ทำสีหกนี่คะ เลิกพูดแล้วแสดงหลักฐานมาสิครับ ฝ่าบาท นี่มันไม่ยุติธรรมเลย กระหม่อมไม่ใช่ผู้เข้าร่วมซะด้วยซ้ำพะยะค่ะ ใช่ ก็นั่นแหละที่แปลก นายไม่ใช่ผู้เข้าร่วมด้วยซ้ำแล้วไม่ยืมสีที่ฉันทำไมล่ะ เดี๋ยวนะ จริงสิ สี ถ้าเป็นหลักฐานแล้วล่ะก็ มีอยู่ตรงนี้แล้วไงคะ ช่วยถอดรองเท้าของผู้ชายคนนี้ให้ทีค่ะ โอ๊ยนั่นนี่ครับทำอะไรครับ นี่ครับ ผมได้มันมาแล้ว ขอบคุณนะคะอีวาน ฝ่าบาท ลองดูนี่สิเพคะ รอยเท้าของผู้ชายที่ทำสีหกใส่หม่อมฉันแล้วก็หนีไป ตรงกับรอยเท้าของผู้ชายคนนี้ที่สวมใส่อยู่เพคะ เข้าใจผิดไปแล้ว ต้องมีบางอย่างผิดพลาดแน่นอน ฮะ คุณรักโลวิน่าหรอคะ ผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นครับ ผมบริสุทธิ์ ไม่รู้จักหรอ มันก็แน่อยู่แล้วนี่นะ โลวิน่าก็คงจะบอกว่าไม่รู้จักคุณเหมือนกัน คุณรู้เรื่องนั้นไหมคะ ว่าโลวิน่าน่ะ มีคนที่รักอยู่แล้ว ฮะ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลย ว่าคุณหมายถึงอะไร ก็เมื่อไม่นานมานี้ ฉันเห็นกับตาเลยล่ะค่ะ ภาพของโลวิน่าที่สนิทสนมกับผู้ชายคนอื่น ราวกับว่าเป็นคนรักกันยังไงอย่างนั้น เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางหรอก โลวิน่าบอกกับฉันว่า ไม่ใช่นี่นะ ไหนเธอเคยบอกว่ารักแค่ฉันคนเดียว บ้าเอ้ย ปล่อยฉันนะ ฝ่าบาท ฟังจากสิ่งที่ออกมาจากปากของผู้ชายคนนี้แล้ว เราน่าจะต้องสอบสวนเลดี้โลวิน่าด้วยนะเพคะ ว่าไงนะ จับกุมเลดี้โลวิน่ากับผู้ชายคนนั้นซะ ฝ่าบาท กระหม่อมแค่โดนผู้หญิงคนนั้นหลอกใช้ให้สับเปลี่ยนสีก็เท่านั้นเองพะยะค่ะ กระหม่อมไม่รู้ว่ามันคือยาพิษ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ